วันนี้เราจะมาคุยกัน ในเรื่องของความ เจริญเติบโต ของความเป็นธรรมชาติ ธุรกิจ ทุกธุรกิจ หรือการทำงานทุกคน การที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้า ในรายได้หรือ ในหน้าที่การงาน มันต้องเป็นไปตามธรรมชาติ ฉะนั้น องค์การเชื่อว่า ทุกคน ย่อม มีความรู้สึกที่ดีและเข้าใจเป็นอย่างดีว่าการที่เรา จะทำอะไรนั้น มันจะต้องเจริญเติบโตเป็นไปตามธรรมชาติ โดยที่ ไม่ช้าจนเกินไป และ ไม่เร็ว มากจนเกินไป จนผิดปกติ ทำให้สภาพแวดล้อม ของสังคมและ ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย อาจจะมอง ไปในประเด็นที่ อีก หนึ่งมิติ จึงทำให้ สังคมหรือ สภาพแวดล้อม อาจมอง ให้ ทางเรามองเห็นว่าการที่เรามีรายได้ เกินความจำเป็นต่อ อายุ ต่อความเป็นจริงนั้น ทำให้สังคมเนี่ยมองเราว่า ผิดปกติ องค์การ จึงมีการออกแบบโครงสร้าง ระบบการทำงานรูปแบบผสมผสาน เพื่อให้เหมาะสมและสอดคล้อง ของความเป็นจริง ด้วยเหตุด้วยผลและสมดุล ทั้งนั้นอยากจะให้ทุกคน มีความเข้าใจว่าการที่ทุกคนจะทำอะไร จะให้มีรายได้ อย่างรวดเร็วและมหาศาล คงเป็นไปได้ยาก การที่เราจะเจริญเติบโตได้นั้น 1. เราจะต้องมีการวางแผนที่ดี 2. เราจะต้องมีความคิดที่สร้างสรรค์ 3. การทำงานต้องมีเหตุและผลที่สามารถตอบสังคมและสภาพสิ่งแวดล้อมได้ สิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ อยากจะให้ทุกคนเข้าใจพื้นฐานก่อนว่าการที่เราจะเจริญเติบโตทางรายได้นั้น มันจะต้องเป็นไปตามธรรมชาติ การที่เข้ามาร่วมทำงานกับทางองค์การ ทางองค์การได้วางโครงสร้างระบบการทำงานไว้ให้ทุกคนอย่างเหมาะสมและสมดุลแล้ว ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลว่า จะมีความสามารถหรือมีความขยัน หรือจะใช้ศักยภาพของตัวเองมากน้อยเพียงใด ซึ่งทางองค์การมองและวางแผนให้ทุกคนเนี่ยความเป็นไปได้ของการเจริญเติบโตไปตามเป้าหมายที่ทางองค์การไว้ ก็คือภายใน1 เดือน ทุกคนก็สามารถทำตรงตามเป้าหมายที่ทางองค์การได้วางไว้ได้ ดังนั้นทุกคนที่เข้าร่วมทำงานกับทางองค์การ ขอให้มีความมั่นใจได้อย่างชัดเจนว่า การที่เข้าร่วมทำงานกับองค์การ เราต้องยึดถือของหลักความเป็นจริง ความเป็นธรรมชาติ และความเหมาะสม ซึ่งจะทำให้สังคมและสภาพแวดล้อมมองเราในทิศทางที่ถูกและเหมาะสม และเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้สภาพแวดล้อมและสังคม พร้อมที่จะร่วมเข้ามาทำงานกับทุกคน โดยที่ทุกคนสามารถสร้างความเป็นเอกภาพ สร้างความเป็นเอกลักษณ์ ด้วยความของเป็นธรรมชาติ ฉะนั้นทางองค์การจึงต้องการให้ทุกคนมีความคิด และมีความตั้งใจการทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ อีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะให้ทุกคนมีความเข้าใจว่า การออกแบบของทางโครงการ ออกมาเพื่อให้ทุกคนมีเอกภาพและอิสระในการใช้ศักยภาพและความสามารถของตัวเอง และให้ทุกคนสามารถนำนวัตกรรมต่างๆ สิ่งใหม่ๆ นำมาใช้ในส่วนงานของตัวเอง นำทางด้านเทคนิคการทำงาน นำทางด้านการบริหารและการจัดการได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นทางองค์การต้องการให้ทุกคนทำงานร่วมกับทางองค์การด้วยความสร้างสรรค์ ซึ่งการที่เราจะทำงานด้วยความสร้างสรรค์นั้น ตัวทุกคนมีคุณค่าและมีความศรัทธาต่อสังคมและสภาพแวดล้อม ทางองค์การก็อยากให้ทุกคนตระหนักเห็นความจริงว่าไม่ใช่ว่าเด็กนักเรียนทุกคนมาร่วมทำงานกับทางองค์การแล้วจะมีรายได้มากมายมหาศาลก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ทางองค์การก็วางโครงสร้างระบบรายได้และโดยที่ใช้ศักยภาพในภาวะอายุตามที่นักเรียนหรือนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ ทางโครงการเชื่อว่าสามารถทำได้ตามที่โครงการได้วางเป้าหมายไว้ จึงบอกให้ทุกคนให้รับรู้ว่าทุกคนทุกสาขาอาชีพ ทุกอายุ ทุกเพศ ทุกวัยก็สามารถร่วมทำงานกับทางองค์การได้ การทำงานกับทางองค์การ องค์การต้องการให้ทุกคนได้เรียนรู้ของหลักความเป็นจริง ได้เรียนรู้ของหลักความเป็นธรรมชาติ เพื่อให้ทุกคนมีความตระหนักถึงความเป็นจริง เมื่อทุกคนประสบความสำเร็จในส่วนของการทำงานร่วมกับทางองค์การแล้ว ก็สามารถสื่อสารด้วยความจริงด้วยความบริสุทธิ์ และความเป็นธรรมชาติว่าสิ่งที่เราประสบความสำเร็จนั้นได้มาอย่างไร ฉะนั้นเราก็จะสามารถถ่ายทอดของความรู้สึก ความเป็นมา และระบบของการทำงานของแต่ละบุคคลได้อย่างแท้จริง การทำงานร่วมกับทางองค์การ องค์การต้องการให้ทุกคนมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็จะเกิดผลประโยชน์ที่เหมาะสมต่อทุกคนต่อทุกฝ่าย ก็จะทำให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าทำงานร่วมกับทางองค์การแล้วมีคุณค่า และสามารถที่ทำให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนได้อย่างตลอดกาล ฉะนั้นทางองค์การต้องการให้ทุกคนได้ศึกษาและเรียนรู้การทำงานของทางองค์การให้อย่างลึกซึ้งและอย่างเข้าใจด้วยเหตุและผล การทำงานทุกการทำงาน องค์การมีความเชื่อว่า ทุกอย่างต้องมีข้อกำหนด ต้องมีกฎเกณฑ์ ต้องมีกติกา ต้องมีมารยาท รวมถึงทุกคนจะต้องมีคุณธรรม และมีจริยธรรมของระบบการทำงาน องค์การจึงอยากให้ทุกคนตระหนักถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่องค์การได้กล่าวมา เพื่อองค์การต้องการคำว่าสังคมเฉพาะ เพราะว่าสังคมเฉพาะเป็นสิ่งที่ทางองค์การได้ออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนมีอนาคตที่ดีต่อรายได้ และมีความมั่นคงต่อรายได้ และมีความยั่งยืนต่อคุณภาพชีวิตของทุกคน ถึงแม้ว่าทุกคนจะเกิดภัยพิบัติต่างๆเข้ามา ก็สามารถที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบา หรือลดความรุนแรงต่อสภาวะต่างๆให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดี ทางองค์การต้องการให้ทุกคนเรียนรู้ของธรรมชาติจริงๆว่าการที่เราจะเจริญเติบโตในทางรายได้นั้น จะต้องเป็นไปตามลำดับขั้นตอน ทุกคนต้องศึกษาและเรียนรู้ระบบโครงสร้างของทางองค์การว่ามันสามารถเหมาะสมต่อความพึงพอใจกับทุกคนหรือไม่ ทุกคนมีสิทธิ์เลือก มีสิทธิ์ที่จะในการคิด มีสิทธิ์ที่ในการพิจารณา เพราะทางองค์การเชื่อว่าโครงสร้างของทางองค์การที่ออกแบบมา ก็มั่นใจว่าเหมาะสมและสมดุลกับคนส่วนใหญ่ และทำให้ทุกคนทุกวัยสามารถเข้ามาร่วมทำงานกับทางองค์การได้เป็นอย่างดี และอีกส่วนหนึ่ง ทางองค์การต้องการให้ทุกคนมีพื้นที่ยืนต่อรายได้ที่มั่นคงให้กับทุกคน โดยที่ทุกคนสามารถที่จะมาหาความเจริญเติบโตในส่วนงานของทางองค์การได้เป็นอย่างดี เพราะองค์การต้องการให้ทุกคนมีความเข้าใจว่าทุกคนมาร่วมทำงานกับทางองค์การนั้น คือเป็นผู้ประกอบการอย่างแท้จริง ฉะนั้นการที่ทุกคนเป็นผู้ประกอบการอย่างแท้จริง จะต้องมีเงื่อนไขข้อกำหนดกติกา และมารยาทที่เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนเพื่อไว้เป็นพื้นฐานในการนำไปถือปฏิบัติ เพื่อไม่ให้เกิดการขัดแย้งซึ่งกันและกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าทุกฝ่ายทำงานด้วยกัน อย่างมีความสุข อย่างมีความสมดุล และไม่มีความขัดแย้ง ทางองค์การเชื่อว่า ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จด้วยความสุข ด้วยความสมบูรณ์ อย่างดี และให้ทุกคนมีความเจริญรุ่งเรือง และองค์การพร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้ทุกคนมีความเจริญเติบโตต่อรายได้ เพื่อให้ทุกคนมีพื้นที่ยืนต่อรายได้ที่ทุกคนพึงพอใจและทุกคนมีความต้องการตามที่องค์การได้วางให้ทุกคนได้เห็น ฉะนั้นทุกคนที่จะเจริญเติบโตเป็นไปตามธรรมชาตินั้น ให้ศึกษาและรายได้ต่างๆของทางองค์การได้วางไว้เป็นลำดับขั้นตอน สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญ และอยากให้ทุกคนศึกษาและเรียนรู้อย่างถ่องแท้และแท้จริง เพราะการที่เราทำงานร่วมกัน ดังนั้นจะต้องมีแม่แบบ จะต้องมีบทเรียน จะต้องให้คำแนะนำ และจะต้องให้ความรู้ ดังนั้นทุกคนจะต้องเรียนรู้เพื่อนำมาปรับปรุงมาต่อยอด และให้เกิดความถนัดต่อตนเอง ต่อการทำงาน และต่อการใช้ชีวิตประจำวัน การทำงานร่วมกับทางองค์การ อีกประเด็นที่สำคัญก็คือ ทุกคนสามารถจัดสรรเวลาและความเหมาะสมได้อย่างเต็มที่ด้วยความสมดุลของตัวเอง เพราะทางองค์การไม่มีการกำหนดเวลาว่าคุณจะต้องเข้ามาสำนักงานตอนไหน คุณจะต้องไปทำธุรกรรมกับทางองค์การเวลาใด ซึ่งองค์การได้ให้พื้นที่เวลากับทุกคนอย่างอิสระและเสรีภาพ โดยที่ให้ทุกคนจัดสรรให้เหมาะสม เพราะระบบของการทำงานขององค์การก็คือสามารถร่วมทำงานกับทางองค์การได้ตลอด 24 ชั่วโมง ประเด็นที่องค์การอยากจะให้ทุกคนได้รับทราบ ที่ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วม ทำงานกับทางองค์การ ทุกคน กำลังทำ พื้นฐานการตลาดให้กับตัวเอง พร้อมกับให้ กับทางองค์การ เพื่อ สร้างความแข็งแกร่งต่อรายได้ ฉะนั้นให้ทุกคนมองว่าการที่ทุกคนมาทำงาน ทุกคนกำลังทำงานให้ตัวเอง แต่ทุกคน มีโครงสร้าง ระบบของการทำงานที่ดีที่องค์การได้ออกแบบไว้ อย่างสมดุลและเหมาะสม เพื่อให้ทุกคนได้เห็นถึงความชัดเจน ความโปร่งใส และความเหมาะสมต่อผลประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสีย ฉะนั้น อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำว่า การที่เราเข้ามาร่วมทำงานร่วมกัน ก็คือเป็นกลุ่มสังคมเฉพาะจริงๆ ฉะนั้นให้ทุกคนเข้าใจว่า ทุกคน ก็ไม่สามารถที่จะทำงานร่วมกับทางองค์การได้หมดทุกคน เพราะทุกคนก็มีความชอบ ก็มีความพึงพอใจ แต่ละคนแตกต่างกันไป ดังนั้นองค์การเชื่อว่า ระบบของทางองค์การ ก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด แต่องค์การเชื่อว่าองค์การออก โครงสร้างระบบการทำงานให้กับทุกคนเหมาะสมตามสมวัยสมอายุ เพราะ องค์การมองว่า มีอีกหลายๆคน ทำงาน จนอายุมากพอสมควร เมื่อเกิด ภัยพิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเกิด อุบัติเหตุ ต่อระบบการทำงาน ต่อเพื่อนร่วมงาน จึงไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ ก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ ไม่สามารถ ทำงานอยู่ ร่วมกับ ที่ทำงานเก่าได้จำเป็นต้อง ไปหาทำงานใหม่ สิ่งเหล่านี้ องค์การได้นำประเด็นเหล่านี้เพื่อให้มาให้ทุกคนได้คิดว่า บางคนอายุ 30 กว่า 40 กว่าแล้ว จะไปทำงานที่ไหนใครจะรับ หรือบางคนอายุ 20 กว่า 30 กว่า แต่ จบการศึกษาไม่สูงพอแล้ว ที่ทำงานที่ไหนใครจะรับ หรือ คนที่จบ การศึกษาไม่สูงอาจจะต้องไปทำงานที่ ใช้แรงกายหรือใช้พลังมาก จนเกินความ จำเป็นที่ร่างกายจะ ต่อสู้ไหว จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทางองค์การได้ออกแบบให้ทุกคนทำงานอย่างเหมาะสมโดยให้ทุกคนใช้สติปัญญา ใช้เทคนิค ใช้ความคิด ใช้ระบบการวางแผน ใช้ระบบการบริหารและการจัดการที่ดี ดังนั้นทุกคนทุกวัยจะจบสูงมากน้อยเพียงใดไม่สำคัญ ขอให้ทุกคนยอมรับระบบโครงสร้างของทางองค์การได้ ทางองค์การก็เชื่อว่าทุกคนสามารถทำสำเร็จได้อย่างแน่นอน และขอให้ทุกคนมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า การที่เราจะเติบโตได้นั้น ทางองค์การได้คิดถึงพฤติกรรมของทุกคนและความต้องการของทุกคนว่า ความเป็นจริงแล้ว ทุกคนเชื่อว่าไม่อยากจะทำงานหนักตลอดชีวิตอย่างแน่นอน จึงเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่องค์การได้ออกแบบโครงสร้าง ระบบการบริหารและการจัดการที่ให้ทุกคนนำไปใช้แล้วเข้ามาร่วมทำงานกับทางองค์การในการสร้าง ให้เศรษฐกิจของตัวเองมีความมั่นคง ให้รายได้ของตัวเอง มีรายได้ที่สูงขึ้นอีกหนึ่งช่องทาง และก็จะส่งผลทำให้ที่เราทำงานประจำอยู่ เราก็จะมีความสุขกับงาน และเราก็จะมีความสุขกับเพื่อนร่วมงานทุกคน แล้วเราก็จะมีความสุขต่อการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วเราก็จะมีความสุขต่อการที่มีสังคมครอบครัวที่ดี ดังนั้นมันก็จะส่งผลโดยภาพรวมให้ระบบของเศรษฐกิจของประเทศ มีคุณค่าที่สูงขึ้น มีระบบเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนมีความเข้าใจมองภาพโดยรวมที่สร้างสรรค์ แล้วเราก็กลับมาเริ่มต้นทำตัวเราให้มีคุณค่า ถ้าตัวเรามีคุณค่า ทางองค์การเชื่อว่า เราจะไปทำอะไรที่ไหน มันก็จะเกิดผลประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสียที่ดีต่อกันทุกฝ่าย และก็จะทำให้ทุกฝ่ายมีผลกำไรซึ่งกันและกัน โดยที่สามารถยอมรับของความรู้สึกที่ดีซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งที่สำคัญมาก การที่เรายอมรับผลประโยชน์ การเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่องค์การตระหนักและพูด และให้ทุกคนมีความเข้าใจอยู่ตลอดเวลา คลิปนี้ทางองค์การต้องการให้ทุกคนเข้าใจของความรู้สึกของอารมณ์และความนึกคิดของมนุษย์ทุกคน ทางองค์การเชื่อว่าทุกคนคิดเหมือนกับที่องค์การกำลังคิด หรือบางคนอาจที่จะคิดดีกว่ากับทางองค์การได้คิดและวางโครงสร้างไว้ ฉะนั้นขอให้ทุกคนมีมุมมองที่ดี มีมุมมองที่สร้างสรรค์ ฉะนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องทำงานร่วมกับใคร แต่ขอให้ทุกคนมองว่าการที่เราทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ขอให้ทุกคนมองว่าโครงสร้างนั้นมันมีความเป็นมาตรฐานจริงหรือไม่ และมันสามารถตรวจสอบพิสูจน์ของความเป็นจริงได้หรือไม่ และมันสามารถมีเหตุผลที่สามารถตอบกับสังคมและสภาพแวดล้อม รวมถึงผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือไม่ นี่แหละคือสิ่งนี้สำคัญที่ทางองค์การต้องการให้ทุกคนได้ตระหนักเห็น และให้คิดไว้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด องค์การก็จะมีคลิปที่สร้างสรรค์และสร้างทัศนคติที่ดีกับทุกคน เพื่อให้ทุกคนนำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมและสมดุล และขอให้ทุกท่านได้ชมคลิปนี้ ก็ขอให้เข้าไปชมคลิปต่างๆตาม YouTube ที่กำหนดไว้ทางด้านล่าง เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้ของถึงความรู้สึก เรียนรู้ถึงความเป็นจริง เรียนรู้ของความเป็นธรรมชาติ เรียนรู้ความต้องการของมนุษย์อย่างแท้จริง ก็จะทำให้ทุกคนรู้ว่าการที่เราจะทำอะไร หรือการที่เราเดินหน้าจะทำอะไรนั้น ขอให้เราคิดมุมมองที่ดีและสร้างสรรค์ ก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน องค์การต้องการให้ทุกคนคิดว่าทุกคนต้องทำงาน ไม่มีสิ่งไหนที่ทุกคนจะไม่ทำงานแล้วจะมีรายได้ แต่เพียงว่าทุกคนอาจจะมองไม่เห็นมิติเหล่านั้น เพราะการทำงานมันมีหลายมิติ ซึ่งคนบางคนอาจจะมองว่าคนบางคนไม่ทำงานเลยแต่มีรายได้ นั่นแหละสิ่งเหล่านั้นเขาก็ทำแต่เขา ใช้เงินในการสร้างให้มีรายได้ หรืออีกกลุ่มหนึ่งใช้ระบบโครงสร้างของการทำงานที่ดีเพื่อก่อให้เกิดรายได้ หรืออีกประเภทหนึ่งต้องเอาร่างกายของตัวเราไปแลกเปลี่ยนเพื่อให้เป็นรายได้ขึ้นมา นี่คือเหตุผล 3 ประการที่อยากจะให้ทุกคนเห็นและเข้าใจว่าสิ่งที่องค์การพูดมา ทุกคนสามารถมองเห็นมิติต่างๆได้อย่างชัดเจน วันนี้จึงให้ทุกคนเข้าใจและคลิปต่อๆไปก็ขอให้ทุกท่านติดตามชมคลิปต่อๆไป วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ